เริ่มแล้วอย่างเป็นทางการครับ เปิดม่านอย่างยิ่งใหญ่ระดับโลกสำหรับงาน Thailand Biennale Phuket 2025 พร้อมปั้นเมืองภูเก็ตสู่ World Art Tourism Destination ประเทศไทยได้ประกาศศักยภาพศิลปะร่วมสมัยบนเวทีโลกเปิดงาน Thailand Biennale Phuket 2025 อย่างอลังการ ณ สวนสาธารณะสะพานหิน นำทัพโดยนางสาวซาบิดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม พร้อมผู้แทนศิลปินนานาชาติ ร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีเปิด ภายใต้แนวคิดนิรันดร์กัน ซึ่งเวทีปีนี้รวบรวม 65 ศิลปินระดับโลกและกว่า 100 ศิลปินไทย ตลอดการจัดงาน 5 เดือนเต็ม ซึ่งก็พิธีเปิดก็มีตั้งแต่เมื่อวานนะครับไปจนถึงวันที่
ค่ะ
30 เมษายน 2569 โดยคาดว่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวกว่า 2 ล้านคน เงินสะพัดกว่า 25,000 ล้านบาท เมื่อวานเปิดฉากตระการตาด้วยขบวนพาเหรดศิลปะกว่า 15 ขบวน และผู้แสดงรวมกันกว่า 3,000 คน สะท้อนพลังและอัตลักษณ์วัฒนธรรมของภูเก็ตอย่างงดงาม
สำหรับงาน Thailand Biennale Phuket 2025 คือการยกระดับภูเก็ตสู่ World Art and Culture Tourism Destination ผ่านงานศิลปะร่วมสมัยเมืองทั้งเกาะกับเครือข่าย 13 ศาลา เปิดประสบการณ์ศิลปะในสถานที่สำคัญทั่วเกาะภูเก็ต อาทิ 4 เกาะอาร์ตแลนด์ ท่าเรือพันวาค่ะ ที่สะพานหินนะคะหรือบริเวณย่านเมืองเก่า และที่สุโขพาวิลเลียน และชายหาดในหาน รวมถึงพื้นที่ต่างๆนะคะที่มีการจัดแสดงนิทรรศการ รวมถึงศิลปะ ประติมากรรมนะคะ ครอบคลุมทั้ง 3 อำเภอของจังหวัดภูเก็ต ให้ก้าวสู่ภูเก็ตในมิติใหม่ของศิลปะที่มีชีวิต พบพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ จากศิลปินไทยนานาชาติกว่า 25 ประเทศ ที่จะถ่ายทอดสายใยมนุษย์ธรรมชาติ โลกผ่านผลงานร่วมสมัยที่จัดแสดงทั่วเมืองค่ะ
ก็ขอเชิญชวนนะครับทุกคนนะครับมาสัมผัส 13 ศาลาศิลปะนะครับทั่วภูเก็ตได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 30 เมษายนปีหน้าเลยนะครับมาร่วมกันค้นพบครับว่าศิลปะที่ซ่อนอยู่ในทุกจังหวะของเมือง และร่วมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญของไทยในครั้งนี้มาฟังเสียงของท่านรัฐมนตรีซาบิดากันครับ
ระยะเวลาการจัดงานเนี่ยก็สามารถทำให้พี่น้องประชาชนมาเที่ยวได้ในระยะยาว แล้วก็เราสามารถที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวคุณภาพ เพื่อมาดึงดูดงานเพื่อมาเสพงานศิลปะ อยากให้พี่ๆสื่อมวลชนนะคะ แล้วก็พี่น้องภาคประชาชนทุกๆท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์ ให้พี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าคนต่างชาติมาเที่ยวงาน Thailand Phuket Thailand Biennale Phuket 2025 นะคะ เพราะว่างานนี้เนี่ยมีศิลปะร่วมสมัยมากมาย แล้วก็ศิลปินทุกท่านนะคะ มีความตั้งใจในการที่จะผลิตผลงานเป็นอย่างมาก อยากให้พวกเรามาชมกันค่ะ